การบวงสรวง โดยเทพ เมื่อกล่าวถึงพรมแดนของประเทศเนี่ยจะมีเทพเทวดารักษา โดยเฉพาะปู่ฤาษีนะครับ และทางทิศเหนือ ปู่ย่าทรงกฎก็จะทรงกฎในวันที่มีท้องฟ้าแจ่มใสอะไรอะไรต่างๆนะแต่ถ้ามืดตื้ออย่างเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยลำบากมากเลยอ่ะที่วันรุ่งขึ้นพระอาทิตย์จะทรงกฎนะครับเรียนทุกอย่างสารพัดนะครับในการที่จะทำให้วัดถ้ำแฝดเนี่ยที่เดิมเนี่ย เอ่ยชื่อวัดถ้ำแฝดในใครๆรู้จัก ที่ระยองพอบอกวัดถ้ำแฝดไม่ต้องบอกว่าจังหวัดไหนก็รู้ครับ ใช่เป็นเจ้าวาดวัด ดอนสร้อยทองอะไรอย่างนั้น ซึ่งไม่มีใครรู้จักอย่างนี้ จะยังไงก็ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นวัดถ้ำแฝดคนรู้จักหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเรา ลง พุทโธสัพ โอตา อันตรายานาสัพพี สาธุพุทธังมรังโตธัมมังมรังโตสังฆังมรัง ไม้ลอยนะครับ จะอีกช่วงหนึ่งแล้วนะครับเพื่อ ครับเดี๋ยวรอให้ท่านอาจารย์ยอดท่าน
ธุ สาธุสาธุอิมินา สกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาสา มิ สุปฏิปันนาทรงขวาโมทรงนินพุทธทรงสินธาทรงสมุทรยาทรงอากาศพุทธังแก้วคังโคตัมโมยากันเนยากาโลสีอริยเมตโย สังฆบูชามหาโพคโห อะระหังพุทโธ อิติโสภควานามามิหัง สาธุพุทโธ อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังโสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสังปุริสยุคานิอาสาปุริสปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ สัง สรรเสริญเจริญถึงคุณพระบิดา21คุณพระมารดา12พระเพิง6คุณพระพาย7คุณอาสวาคุณพระสวาคุณมิตวาคุณพระดวงแก้วสามประการ มาเป็นเก้าคุณพระนวโลกคุณพระธรรมเจ้าคุณพระมาคุณพระมิงายคุณพระจินาวาคุณพระเตตาภัยคุณพระตีสิงห์มิงทายคุณพระตีพระยโกคุณพระตีพระมโหคุณพระตีปัญญาโสคุณพระตีลีลาคุณพระตีปิทาน คุณพระตีเพชรรู้กาลนาสีกิริยาพร้อมทั้งผู้ทรงนิพาบารมีคุณปฏิวาภัยอินทร์คุณพระเวสสุวรรณคุณอาสกันเรคุณทางจัตุโลกโลกบาลทั้งสี่คุณพระมหาเจ้าทั้งหลายคุณพระธาตุถาคุณพระตุเจดีย์ มงคลคุณมหาสาตาเรื่องเอติเตโตคุณพระอาทิโตคุณพระจันทิเต
เทวามาตาจาติปรวติปิตามะ ต้องเงียบแล้วผมจะอ่านธรณีสารนะครับ
ครับ พ่อพราหมณ์จะบรรจุน้ำมนต์ธรณีสารในขณะที่อาจารย์ สีโลเมพุทธเทวะโคนาคมนะ พุทธคือพุทธกัสสปะ พาคือองค์พระสมณะโคดม ยะคือชตู ทั้งผีพูดและผีพรายทั้งโบกเปรตอสุรกายที่แกล้งทำมายาสาไข แกล้งให้มีโรคภัยไข้โรคให้หาย สัพพทุกข์สัพพโรคสัพพโศกสัพพภัยสารพัดเสนียดจันไรวินาศสันติ ขอให้ปราศจากอันตรายทั้งหลายองค์เปิดมหาเปิด ผู้จะเปิดฟ้ามหาสมุทร โอมจตุโชจามหายันตังอัครสันตังคาถาสันตังอิสระเร ตุติยมปิ โอมจตุโกจาพิกรุณทะเร เอาเรียนเชิญ ลำดับต่อไปจะเป็นการชุมนุมเทวดาครับ
จะขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีพนมน้อมขึ้นเนื้อเทียนที่โรดเทพยดาเจ้า ติสันตาสันติเกยังมุนิวารวัจนังสาธุเม
ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าผู้สถิตอยู่ในช่องชะตามาพจรสวรรค์ กาเม อยู่ในกามภพอันจะอยู่ในวิมานมาศรัตนมณเฑียรทอง อีเวรัตเถเทพยดาเจ้าที่อยู่ในที่ผู้เป็นใหญ่ ติสันตาสันติเกยังเทพยดาเจ้าผู้มีความสุขทุกตำบล มุนิวารีข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านทั้งหลาย ให้ลงมาช่วยอำนวยพระพรชัยในการพิธีมหา
พุทธาทิพยาเทวรายามรวิวารสาสัปดาวิธีเลิกองค์พาพุทธเมตตา ฐานกลางบนแห่งวัดถ้ำแฝดตำบลเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีบูชาตามคติประเพณีบันทีใส จารีตแบบโบราณขออำนาจเรื่องในงานพิธีหล่อพระพุทธเมตตาณที่วัดถ้ำแฝดแห่งนี้ณ เนื่องสุจิตโต ได้นำศรัทธาญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพในการเทศเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพระสงฆ์นิกรชาวไทยสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นสิ่งขัดข้องญาติโยมผู้จัดสร้างขออำนาจคณะปฏิคณะมาบันดาล ทรัพย์ให้เกิดกับคณะญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีในการหล่อหลอมองค์พระพุทธเมตตาในครั้งนี้คนทุกท่านทั้งหลายที่ได้จัดเครื่องบวงสรวงสักการะบูชา ชัยยาชัยยาโอ้พรพระบรมีสติ
เอาเลยครับตามเลยครับ
เปิดฟ้าเปิดบารมีเปิด
ถ่ายวิดีโอครับ
งานบุญนวัดถ้ำแฝดแห่งนี้เปิดฟ้าเปิดบารมีเปิดทั้งสี่สีบรมครูพ่อแก่ละตีพรหมเมพ่อแก่ละตีทั้งรุชานุความดี ช่วยเปิดฟ้าเปิดธรณีเปิดประตูนาเมติเมตาโอโล นะโม พุทธวาอิตาติสุปิ ตังโตอิตังปลายันติ ที่ทางติ
เวอร์แล้วพอดีเอาเลย
พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่ธรณีเจ้าป่า ข้าเป็นขอขมากรรมแทนคณะท่านรอ น้อง รอ ขอท่านแห่งนี้ขอขมากรรมแด่พระแม่ธรณี ไอยา ไอยาถึงเพียงร้องของพระอาด้วยใจที่สะอาดปราศจากอาคีพระเทวีรุกขเทวาพุทธาเทวีตามาในการฟังธรรมเติมบารมีในเมตตามหาพรหมยง เปิดบารมีได้ทูลถวาย
ตรงนี้คนเยอะแล้วเราลงมาช่วยข้างล่างนะ เพราะว่ามันก็ เอาสองเข้าไปด้วย
ผู้ร่วมการบูชาพระหล่อหลอ ขอเชิญที่จะได้เสด็จอัญเชิญมาประชุมกันในงานพิธีกรรมพิธี
บอกพี่บอกน้ำเขียว